เรื่องในวังสวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับเรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งโมนาโกนะคะ เจ้าหญิงที่ต้องยอมจ่ายค่าสินสอดของตัวเอง เพื่อที่จะแต่งงานกับเจ้าชายค่ะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ยังมีพิธีสมรสที่โด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือพิธีสมรสระหว่างเกรซ นักแสดงสาวอเมริกัน กับเจ้าชายเรนีเยที่สาม แห่งราชรัฐโมนาโก รัฐที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส เจ้าหญิงเกรซแห่งโมนาโกมีชื่อเดิมว่าเกรซ แพทริเซีย เคลลี่ เกิดเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนที่เมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา ในครอบครัวชาวไอริชคาทอลิกที่มีอันจะกิน ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เธอก็ได้เข้าเรียนที่สถาบันสอนการแสดงที่เมืองนิวยอร์ก แล้วก็ทำงานเป็นนางแบบภาพนิ่ง เพื่อหาเงินจ่ายค่าเล่าเรียนด้วยตัวเอง กระทั่งเธอได้มีโอกาสแสดงละครเวทีบรอดเวย์เป็นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่เก้า ที่มีชื่อเรื่องว่า The Father เกรซได้รับเสียงการชื่นชมการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอมาโดยตลอด โดยเฉพาะจากภาพยนตร์เรื่อง The Country Girl ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วก็ได้รับรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เป็นครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย และหลังจากเกรซแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Swan ในปี หนึ่งเก้าห้าหก และ High Society ในปี หนึ่งเก้าห้าหก เช่นกัน เธอก็ได้ลาจอไปและได้สมรสกับเจ้าชายเรนีเยที่สาม เกรซได้เข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในเดือน หนึ่งเก้าห้าห้า เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมถ่ายภาพร่วมกับเจ้าชายเรนีเยที่สาม ที่พระราชวัง แต่ขณะนั้นเกรซกำลังคบหาดูใจกับนักแสดงชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งอยู่ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นเกรซกับเจ้าชายเรเนเยที่สาม ก็เริ่มสานสัมพันธ์กันเรื่อยมา และตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุด โดยรายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศบรรยายว่าผู้ที่ทำหน้าที่สานความสัมพันธ์ก็คือบาทหลวงทักเกอร์ ผู้ใกล้ชิดพระองค์ ซึ่งส่งจดหมายไปหาเกรซ เนื้อความตอนหนึ่งกล่าวขอบคุณเธอ ว่าสำหรับการแสดงให้เจ้าชายทรงรับทราบว่าหญิงอเมริกันคาทอลิกเป็นอย่างไร และสร้างความรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งตราตรึงพระทัยของพระองค์ และหลังจากนั้นไม่ถึงปีทั้งคู่ก็เข้าพิธีสมรส พิธีสมรสนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นเวลาถึง สาม วัน ในวันแรกก็เป็นงานพิธีในการภายใน ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าหก มีเพียงครอบครัวเพื่อนสหาย แล้วก็ผู้ใกล้ชิดเท่านั้นที่มาร่วมงาน วันถัดมาค่ะ ก็ได้จัดพิธีสมรสทางกฎหมายค่ะ ณ ท้องพระโรงพระราชวังแห่งโมนาโก เกรซสวมชุดลูกไม้สีเบจพร้อมหมวกรัดรูป เธอดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัดตลอดพิธี และใครๆต่างก็มองว่าชีวิตของเธอเปรียบเสมือนซินเดอเรลล่า แต่รู้หรือไม่คะว่าจากดาราฮอลลีวูดกลับพลิกชีวิตกลายมาเป็นสมาชิกราชวงศ์โมนาโกได้อย่างสมบูรณ์แบบ เบื้องหลังนั้น เธอต้องจ่ายเงินค่าสินสอดในการเสกสมรสกับเจ้าชายเรนิเย่ที่สามแห่งโมนาโก ย้อนกลับไปในช่วงที่เกรซ แคลลี่ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเจ้าชายเรนิเยที่สามแห่งโมนาโก เธอจัดได้ว่าเป็นนักแสดงหญิงที่ได้รับค่าตัวสูงสุดในตอนนั้น ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเธอกวาดรายได้โดยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง ห้า ปี หากเธอยังอยู่ในวงการฮอลลีวูด เมื่อเทียบกับค่าเงินปัจจุบันแล้วก็เป็นจำนวนเงินถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่เกรซ แคลลี่ตัดสินใจแต่งงานกับเจ้าชายเรนิเยที่สาม เธอยังได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากบทบาทของเธอใน The Country Girl แต่เพื่อที่จะได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก เกรซยอมเสียสละมากกว่าแค่อาชีพของเธอ แต่ยังรวมไปถึงเงินจำนวนมหาศาลที่เธอจะได้รับอีกด้วย อีกทั้งเธอยังต้องยอมเสียเงินเก็บและเงินมรดกที่เธอได้จากครอบครัวอีก ทั้งนี้ เจมมา กอดฟรีย์ ผู้เชี่ยวชาญและผู้มีส่วนร่วมในสารคดี Grace Kelly The Missing Million กล่าวว่าการจ่ายค่าสินสอดของเกรซให้กับ House of Grimaldi นั้น เป็นประเพณีเก่าแก่ของราชวงศ์โมนาโก เจมมาได้ให้สัมภาษณ์กับ express dot co dot uk ว่าการจ่ายค่าสินสอดของเกรซนั้นเป็นเรื่องที่น่าตกใจ โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ว่าเธอต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อเทียบกับในปัจจุบันแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่สูงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ค่ะ โดยเงินที่เกรซ แคลลี่จ่ายไปนั้นมาจากเงินเก็บของเธอเอง และอีกครึ่งก็เป็นเงินมรดก เจม่ากล่าวต่อไปว่า จริงๆแล้วเมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่เธอเสียสละ ไม่เพียงแค่เธอยอมทิ้งเงินเก็บ แต่เกรซยังทิ้งความสามารถในการหารายได้ไปอีกด้วย มีรายงานว่าเกรซถูกกำหนดให้รับมรดก หนึ่ง ล้านดอลลาร์จากการเสียชีวิตของพ่อและแม่ของเธอ โดยพี่น้องทั้งสามคนของเกรซก็ได้รับเงินจำนวนเท่าๆกัน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าเกรซจะถูกบังคับให้รับเงินมรดกก่อนกำหนด ทั้งนี้ จอห์น เบรนดอน แจ็ค แคลลี่ พ่อของเจ้าหญิงเกรซ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ลูกสาวของผมไม่ควรจ่ายเงินให้กับผู้ชายคนใดในการแต่งงาน แต่เพื่อความสุข พ่อก็พร้อมมอบเงินให้กับคนในราชวงศ์ ในช่วงที่เจ้าหญิงเกรซสิ้นพระชนม์นั้นมีการเปิดเผยว่าพระองค์ทรงมีเงินจำนวนเพียง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และก็เป็นเจ้าของกระท่อมที่พังทลายในไอร์แลนด์เท่านั้น ขณะเดียวกันเจมม่ายังได้กล่าวต่อไปอีกว่าเจ้าหญิงเกรซเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์เป็นเรื่องที่หนักมาก เพราะไม่เพียงแต่พระองค์ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปแล้ว คุณจะเห็นได้ว่าในการสัมภาษณ์ที่เจ้าหญิงเกรซทรงถูกถามว่าตอนนี้อาชีพของคุณมีความหมายอย่างไร พระองค์ทรงตอบว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าชายแล้ว นั่นก็หมายถึงความสามารถในการหารายได้ของเจ้าหญิงเกรซนั้นถูกขีดไว้อย่างสิ้นเชิง หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าเจ้าหญิงเกรซยอมทิ้งความมั่งคั่ง ความสะดวกสบายแบบลูกคุณหนู เพื่อที่จะออกมาทำงานที่พระองค์รัก อย่างการเป็นนักแสดง และยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงที่ทำงานหนักมากในตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเงินเก็บของพระองค์ก็ถูกนำไปใช้เป็นค่าสินสอดให้กับราชวงศ์ในการแต่งงานกับเจ้าชายเรนิเยที่สามแห่งโมนาโก